สวัสดีครับ ผมมีศีรษะคนหากินไกลเขตครับผม
อ้าว
พาบ่าวตอกมาเบิ่งเห็ดพี่น้องนะครับ ว่าสิได้บ่มื้อนี้ บ่าวตอกนะครับผม พากันย่าง
หาเห็ดแอปเปิ้ล
ย่างไปเบิ่งเห็ดครับผม แอปเปิ้ลนะครับ เห็ดแอปเปิ้ลพี่น้อง ครับผม พาพี่น้องไปเบิ่งนะครับผม ว่ามันสิมีบ่ เพราะว่าพ่อตู้ยาวมาแล้วพี่น้อง มาไปแกงแล้วนะครับ อากาศก็หนาวนะครับผม เดี๋ยวนี้หมอกเต็มเลยพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งกันเลย
เบิ่งหมอกครับ
นี่ครับผม สภาพอากาศนะครับผม อันนี้มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์พี่น้องนะครับ บ่ได้ไปเฮ็ดงาน นี่สภาพอากาศ บ่าวตอก
หนาวครับ หนาว
หนาวนะครับผม บ่าวตอกหนาวว่าซั่นเพิ่นว่า หนาว ใส่เสื้อมาตัวเดียวบ่าวตอก มาแล้วครับ นี่ก็ฮอดป่าแล้วพี่น้อง ก็ป่าแอปเปิ้ลนี่แหละครับผม ถ้าจำบ่ผิดนี่ ร่องแรกก็จะเกิดอยู่
เอาร่องนี้ด้วย
แล้วก็มาร่องสองพี่น้อง ร่องสาม ร่องสี่ ร่องห้า ร่องอะไรนี่ ที่สี่ที่ห้านี่แหละพี่น้อง คันจำบ่ผิดนะครับ เพิ่นเคยออก โอ้ย ออกแล้วพี่น้อง นี่นะครับผม ออกแล้วอีหลี นี่ นี่นะครับ เนี่ยพี่น้อง ได้แล้วครับผม เนี่ย ออกแล้วพี่น้องนะครับผม ได้แล้วหนึ่งดอกนะครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับพี่น้อง เห็นอีกแล้ว นี่นะครับผม นี่พี่น้อง เห็ดแอปเปิ้ลนะครับผม นี่จ๋าๆเลยพี่น้อง ปาดให้เบิ่งจ๋าๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดธรรมชาติพี่น้องครับผม นี่ จะเป็นเห็ดธรรมชาตินะครับ ก็คล้ายๆกันกับเห็ดไอ้นางรมนางฟ้าบ้านเฮาล่ะพี่น้องนะครับ ก็จะค่อยย่างไปพี่น้อง ไปเร็วบ่ได้มันบ่เห็นนะครับ วันนี้ก็ถือว่า เฮ้ย ถือว่าหมานอยู่ดิ ได้สองดอกนี่นะครับผม ของแต่เขาร่องแรกพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าบ่าวตอกเพิ่นสิได้บ่ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ตามกันไปยาวๆนะครับผม เฮาย่างมานี่ก็จะประมาณกิโลหนึ่งนะครับ พี่น้อง มาฮอดป่า แม่นบ่นี่ โอ้ย บ่แม่นครับพี่น้อง <coughs> บ่แม่นครับ บ่แม่น ฝนตกนะครับผม ฝนตกตั้งแต่อาทิตย์ก่อนพุ้นละ เฮาก็ถ่านะครับผม ถ่าว่ามื้อเหมาะๆ นะครับผม กับมื้อนี้ก็เหมาะนะครับผม หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาฝนตก อาทิตย์นี้ก็ตกอีกพี่น้อง <coughs> ฝนตกอยู่ดิ ฝนตกของแต่เช้าครับ ถ้าก็เป็นหมอก ก็ยังบ่ทันเซาคัก มื้ออื่นก็มีฝนอีกนะครับผม มื้ออื่นก็อาจสิตกอีก ป่านี้บ่มีพี่น้องนะครับ ป่านี้บ่ค่อยมีนะครับ มาปีกายนี่ก็ป่านี้บ่ค่อยมี มันเป็นสองล็อกนะครับพี่น้อง สูง พาพี่น้องมาเบิ่งจะๆ เลยนะครับผม นี่ครับผม ทำการปาดนะครับผม บ่าวตอกนะครับผม บ่าวตอก อู้ ผมบ่าวตอกเพิ่นเลย ปาดโธ่ คราวเดียวน้องพี่น้องครับผม บ่าวตอกโซ่พี่โซ่น้องนะครับผม
นะครับ เบิ่ง เบิ่งครับ <coughs> หลายหลายทั้งเทิงนำเห็นบ่นะ
ปาดโธ่พี่น้อง
ครับผม
โอ้พี่
เออ โอ้ย ลืมไป เทิงนำบ่เห็น
บ่เห็นนะครับผม บ่หันบ่เห็น
ข้อยยังว่าทั้งเทิงอยู่
จนตาส้นนะครับผม ก็เห็นพี่น้องว่าหั่น
เขาว่าทั้งเทิงเมื่อกี้บ่เห็น
โอ้ย บ่เห็นนะครับผม
เบิ่งให้เขาเบิ่ง
พุ่นน่ะ
ครับ
บ่าวตอกไปเอามาแต่ไสนี่
เอาอยู่พุ่นครับ ลอง
เงาเดียวเลยนะครับผม นี่นี่นี่ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผม นี่ นี่ ปาดให้เบิ่งจะๆ เลยพี่น้อง เอาครับ ครับไปเนี่ยบ่าวตอก
เอา
โอ้ย งามขนาดพี่น้องนะครับ กำลังออกใหม่พี่น้องเอ้ย นี่นะครับผม
งามๆ เลยครับ
ปาดโธ่ อันบ่าวตอกบ่ท่วงบ่หันบ่เห็นเด้พี่น้อง นี่นะครับผม บ่าวตอกเพิ่นมาใส่บ่หันไหม
พี่ทั้งหน้าอีกคนนะ
ใส่ล่ะ นี่ อย่าเฝ้า อย่าเฝ้า ปาด พี่น้องนะครับผม อย่าว่าบาป
หมานครับมื้อนี้
หมานครับเพิ่นมื้อนี้
หากินหมานเด้อมื้อนี้
เออ เอา ปาด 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 บ่าวตอกปาด เอางามๆ เด้อ เอามีดยาวๆ นี่ ใส่คู่ถังหล่นเข้าบ่มุน ปาดเงาเดียวเด้อนั่น เงาเดียวเด้อนั่น ปาดลงไปเบิดโลดบ่ตก เป็นเงาเดียวละ พุ้นน่ะ เออ แม่นอีหลี
เออ ครับ นี่
เอาขี้ดินออกแน่ ปาดออก ปาดออก
เห็ดนางฟ้าเด้อครับ ในบ้านเฮา
เห็ดนางรม เห็ดนางฟ้าบ้านเฮาล่ะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดเขาก็บ่ทันไปพี่น้องนะครับผม เห็ดเขานี่ต้องถ่าอีกอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง
อ๋อ
อีกอาทิตย์หนึ่ง หรือ 2 อาทิตย์ก็ว่านะครับผม ประมาณนะครับผม โอ้ย ล่องเทิงคุณพี่น้อง รอดเลยครับผม นี่ แต่ว่าก็ โอ้ย บ่เป็นกลุ่มพี่น้อง มีดอกเดียวนะครับ
นี่บอกเขาขายน้ำซอฟเนี่ย
ฮะ
แม่นดินี่
อิหยังล่ะ
นี่เขาขายน้ำซอฟนี่ไหม
โอ้ย แม่นอยู่บ่ว่าตอก
แม่น แม่นนี่
ฮะ ปาดเอาพี่น้องครับผม เดี๋ยว เบิ่งนำบ่าวตอก เห็ดอิหยัง
นี่ล่ะเขาขายน้ำซอฟนะพี่ นั่นเลย
แม่นอยู่บ่
แม่น ข้างใต้มันสีนี่
ใส่
นี่มาเบิ่ง นี่ แข็งๆ นี่ เนี่ย อีหลี เขาขายน้ำช็อปเนี่ย มันจะเป็นกุ้มปุ้ม
โอ้ย ก็บ่กล้ากินแล้วบ่าวตอกเอ้ย แต่ว่าออกหลายอีหลีบ่
เจ้าดมเบิ่ง อันยายรัดลาวว่ากินได้เด้
ฮะ เอาไป โทรถามลาว โทรถามผู้เชี่ยวชาญนะครับผมว่ากินได้บ่ ผมก็บ่แน่ใจคือกัน
ข้อยเห็นอยู่นำช็อปเนี่ย
แล้วผมก็คิดว่ามันสิกินได้อยู่ มันบ่มียาง
สิคักอยู่เด้นี่ มันคือไข่เห็ด กินมันก็ได้เด้
โอ้ย เมื่อยพี่น้อง นี่ก็แม่นเด้อพี่น้องเด้อครับ
งามเลย
มาปาดขา แต่ว่าเห็ดอันเมื่อกี้นี่ครับ ถามผู้เชี่ยวชาญเพิ่นแล้ว เพิ่นว่า มันมีกินได้กับกินบ่ได้นะครับผม แต่เพิ่นว่าก็อย่าเอาไปกินเถาะเพิ่นว่านะ เพิ่นว่ากินแต่เห็ดแอปเปิ้ลนี่ก็พอละ ว่าซั่นเพิ่นว่า ว่าพิษมันน่ะมันแฮงพี่น้องนะครับผม เห็ดเมื่อกี้นี่นะครับผม มันมีกินได้กับกินบ่ได้นะครับผม เพิ่นบอก ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นบอกนะครับ บ่าวตอกปาด บ่าวตอกปาดเองพี่น้อง โอ้ย มันเฒ่าตัว บ่าวตอกอย่าเอาเถาะ
เอาตัวนี้แล้วนี่ ตัวงามๆ นะ สวยครับ สวย
บ่าวตอกเพิ่นก็สิเต็มถุงยางนะครับผม อันนี้ก็ได้เครื่องคู่ถังแล้วเด้อพี่น้องนะครับ
มันถืกฝนมันออกแล้วเนาะ
นี่ครับผม
ต้นแรกแม่นบ่
อันนี้เด้ แม่นแม่น บ่าวตอกแม่น อันนี้เด้ ดอกน้อยๆ มัน เห็นบ่
ข้างๆ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน
ฮะ
เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนบ่ ครับผม ก็คลิปนี้ก็
ช่องที่ 18
คือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับผม นี่ก็เปิดฤดูกาลนะครับผม เปิดฤดูกาลหาล่าเห็ดนะครับผม
โคตรเต็มเลยพุ้นเหรอ
เฮ้ยล่ะ พี่น้องครับ โอ้ย พอเลยนะครับผม นี่ เงาเดียวพอเลยพี่น้อง
เดียวอีหลี ทั้งเทิงน่ะเห็นบ่น่ะ
ป่าเทิงๆ ก็มี
งามขนาด ปาดเลยตัวนี้ คืออยู่
นี่ครับผม พี่ทั้งผีบ่าวตอก เจ้าเห็นไป
ปาดโธ่
พี่อะทั้งผี
ป้าโธ่
นะครับผม หมานครับผมพี่น้อง <coughs> นี่ ปาด บ่าวตอกเงือดเลยนะครับ อ๋อ บ่าวตอกปาด
เอามีดยาวมาด้วย
เอา ปาดลงจังซี่ ครับผม ก็ฝากพี่ต้อนน้องไว้ส่ำนี้นะครับผม คลิปนี้
โอ้ย
พี่ โธ่ ว่าเวลาเฮาก็จะกำหนดเวลานะครับผม เวลาเฮาบ่หลายนะครับผม จะๆ เลยพี่น้องนะครับ
นี่เด้อครับพี่น้อง ยังสวย
อันนี้คือบ่ได้ปลูกนะครับผม มาหาธรรมชาติ ขามาพี่บ่าวตอกนะครับผม เงาเดียว
งามอีหลีว่ะ
เงาเดียวนี่เป็นเครื่องคู่ถังนะครับผม
ปะโธ่ จะได้สิกินเบิด
<laughs> บีเอารถไปหยังบ่าวตอก อ๋อ โธ่ โอ้ย ทางใต้บ่ได้ ทางใต้บ่ได้บ่าวตอก
เดี๋ยวครับ ปาดอีก ป้าโธ่ พี่น้องเอ้ย
เกือบเต็มคู่ถังนะครับ เงาเดียวนะครับผม อันนั้นบ่ทันเบิดได้พี่น้องพุ่น ยังคือเก่า
ค่อยๆ ปาดเอาครับ เอาเสื้ออันไว้คือเก่า
อ๋อ โธ่ เงาใหญ่นะครับผม เงาเดียวพอเลยพี่น้อง ของตะเกิดได้นี่
โอ้ งาม งามครับ งามอีหลี โอ้ย
ทางในอีกพี่น้อง ยังทางในอีก บ่าวต๊อกให้เบิ่ง นั่นน่ะ ยังเงาทางในอีกนะครับผม สองเงานะครับผม เอา บ่าวต๊อกจัดออกมา
โอ้
เหี้ย พี่น้องเอ้ย นะครับ
โอ้ย สวยขนาด
งามครับผม ปาดขาออกเนี่ย ขี้ดินออก
สวยอีหลี โอ้ มันส่ำเห็ดขึ้นห้างพุ้นเด้อครับนี่ บ้านเฮานี่ ซี่นี่ โอ้ สวยอีหลี
เปิดฤดูกาลแรกนะครับผม ฤดูกาลล่านะครับผม ล่าเห็ด เอาละ บ่าวต๊อกนะครับผม ก็ฝากพี่ต้อนน้องไว้ส่ำนี้นะครับผม กับผมกับบ่าวต๊อกก็ขอลาไปก่อนพี่น้อง
ครับ
กับคำว่าสวัสดีครับนะครับผม
สวัสดีครับผม เทื่อหน้าพ้อกันใหม่